คลิปนี้เสียงอาจจะดังนกหูหน่อยนะครับ เพราะต้องการให้ลูกค้าได้ยินเสียงเครื่องยนต์ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ
ที่กดติดตามวิดีโอรถบรรทุกไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอรถบรรทุก มีทั้งรถพ่วง 10 ล้อ 12 ล้อตัวเดียว นะครับ ก็มีหลายรายการอยู่นะครับ สำหรับพ่วงที่จะรีวิวนี้ก็เป็นอู่สอสมบัตินะครับ แม่ลูก น้ำหนักบรรทุกเฉพาะของได้ 30 ตันนะครับ เครื่อง P11C 320 แรงม้าเกียร์ ZF นะครับสำหรับตัวนี้ อู่สอสมบัตินะครับ รถสวยนะครับ ทุกๆท่านที่กดติดตามไว้นะครับ ก็จะไม่พลาดในการชม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพบเห็นก่อนท่านอื่นนะครับ เป็นเครื่อง P11 สวยๆแห้งๆนะครับคันเร่งสายนะครับ เกียร์เป็น ZF นะครับ ช่วงล่างเป็น ZM10 น็อต ตัวใหม่นี่เลยครับ ตรงกับเมกา3ยี่นะครับ มีกรองน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เป็นเสื้อเพลาตัวใหม่แล้วนะครับ เครื่องยนต์เป็น P11C 320 แรงม้า คันเร่งสายนะครับ เครื่องแน่นฟิตคัสซีสวยแม่ลูกนะครับ เป็นอู่สอสมบัตินะครับ สวยแบบ สวยสวยสุดๆนะครับสำหรับพ่วงนี้นะครับ ภายในก็ครบนะครับ แอร์เย็นนะครับ ยางก็ยังใช้งานได้อีกนานนะครับ นี่เลยครับ สอสมบัตินะครับ เป็นมีเนียมชุดใหญ่นะครับ พื้นก็ สวยมากนะครับ เป็นรถวิ่งข้าว เป็นรถวิ่งข้าวสารนะครับ พื้นก็เหมือนรถใหม่เลยครับ พื้นสวยเลื่อมๆเลยครับ ไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ เป็นพื้นสวยมากนะครับ รอบนอกก็ยิ่งสวยนะครับ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับ ฮีโน่ 320 แรงม้า เครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้า เกียร์ ZF นะครับ ช่วงล่างเป็น ZM10 น็อต เป็นตัวใหม่นี้แล้วนะครับ ช่วงล่างก็เป็น ZM10 น็อตที่มีกรองน้ำมันเฟืองท้ายแล้วนะครับ ตัวใหม่นะครับคัสซีสวยเลื่อมๆเลยครับ ตัวลูกพ่วงและแม่นะครับ คัสซีฟันธงว่าสวยนะครับ แม่ลูกสภาพพร้อมใช้ครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนเต็ม ไม่ต้องจดใหม่นะครับ ผู้ลูกค้าซื้อไปรับไป พร้อมไปโอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องจดทะเบียนใหม่ไม่ได้มอไว้นะครับ ทะเบียนเต็มแม่ลูกนะครับ ก็มีอยู่หลากหลายนะครับสำหรับวันนี้ก็มีอยู่ประมาณ 2-3 พ่วงนะครับ แต่ก็จะรีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกัน ครั้งละ1พ่วงนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่สับสนนะครับ ในเรื่องของชิ้นส่วนรถและก็ราคานะครับ สวยจัดนะครับ ร่องรอย แทบจะมองไม่เห็นนะครับตำหนิจุดด้อยนะครับ นี่เลยครับ นิดเดียวเองครับ เท่านั้นเองครับ นอกจากนั้นก็ไม่มีจุด ไม่มีตำหนิ ไม่มีบาดแผลนะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหงเป็นโล่อะไรอยู่ครบหมดทุกส่วนนะครับเป็นสแตนเลสแท้นะครับส่วนชุดแต่งนะครับ เป็นเลสแท้ไม่มีสนิมเลยนะครับ สวยๆนะครับ เป็นสอสมบัติชุดใหญ่นะครับ สวยจัดนะครับสำหรับพ่วงนี้นะครับ ว่าถ้าเป็นรถวิ่งข้าวจะเป็นรถที่สวยแบบ แยกกันไม่ออกนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นเรื่องกระบะนะครับโดยรวมก็เหมือนลูกค้าได้รถใหม่ไปเลยนะครับรถที่วิ่งเข้าสารจะเป็นรถที่ไม่ช้ำนะครับ เครื่องยนต์ก็แน่นๆฟิตๆคัสซีสวยนะครับสภาพยางก็ยังใช้งานได้อีกนานนะครับ ภายในเฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับแอร์เย็นนะครับ สนใจก็มาดูรถกันอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ตอนนี้ก็มีรถให้คุณลูกค้าได้เลือกชมอยู่ประมาณ 2-3 พ่วงนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ กันชนหน้าก็เป็นแบบชุบนะครับ สวยๆนะครับ เครื่องการันตีว่าเครื่องแน่นฟิตนะครับสวยนะครับ ไม่มีน้ำมันยวบรั่วเยิ้มเปรอะประนะครับ ตัวซีรีส์7ที่ ผู้ถ่ายได้ส่องไปให้เห็นเมื่อกี้ก็เป็นรถขายนะครับเป็น12ล้อแท้นะครับ นี่นะครับซีรีส์7นี้ก็ขายนะครับแต่ส่วนราคาก็จะ ไม่ได้มาปนกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าจะสับสนนะครับนี่เลยครับ ตัวเปอร์เฟียนะครับ ที่รีวิวอยู่ในเนื้อเรื่องนี้นะครับก็คือคันนี้นะครับ ที่ผู้ถ่ายได้ขับตามหลังมานี่นะครับ อันนี้ต้องแจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะครับผู้ถ่ายไม่ได้ถ่ายเองนะครับมีหลานนั่งเป็นคนถ่ายให้นะครับ แม่ลูกไปอย่างตัวเดียวกันเลยนะครับตรงๆนะครับ ไม่มีเป๋มีสายนะครับ ผู้ถ่ายวิ่งตามหลังมา100นะครับไม่มีฟันนะครับไม่มีไอมากันแบบนิ่งๆเลยครับ ภายในเฟอร์นิเจอร์ครบนะครับแอร์เย็นลูกค้ารับไปพร้อมโอนพร้อมใช้งานนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วครับ เพราะรถคันนี้พ่วงนี้นะครับสมบูรณ์จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตวงเดือน อีกหลายๆอย่างนะครับส่วนประกอบคุณลูกค้าไม่ต้องซ่อมแล้วนะครับ รับไปก็พร้อมใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งทางเรียบขึ้นเขาก็ได้หมดนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ ZF นะครับ เป็นเกียร์ ZF นะครับช่วงล่างก็เป็น ZM 10 น็อตตัวใหม่นี้แล้วครับ เครื่องเป็น P11C 320 แรงม้าคันเร่งสายนะครับ สวยๆนะครับนี่เลยครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับ ก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมี เป็นเปอร์เฟีย ของอู่สุนชัยนะครับก็จะมานำเสนอเป็นคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube นะครับฝากกดติดตามนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ